พี่อานนท์คืออีกท่านหนึ่งที่เคยตาย
ครับสองครั้ง
สองครั้งด้วย
ครับผมก็คือในช่วงประถมเราเป็นลูกชาวนา
ครับ
เราก็เจอเห็ดแล้วก็เอาเห็ดฮะมาทำต้มยำให้แม่กินแล้วก็กินด้วยครับกินด้วยเสร็จแล้วมันก็เป็นเห็ดตายเบื่อเป็นเห็ดพิษโอ้โหครับเราน้ำลายฟูมปากไปไหนไม่ได้ปั๊บก็เข้าไปที่ห้องฉุกเฉินประมาณเกือบเจ็ดวันค่อยฟื้นขึ้นมาภาษาอีสานก็เรียกว่าตายคืนหรือตายฟื้นมาครั้งที่สองนะครับในในช่วงนั้นนะครับเราก็เกิดอุบัติเหตุที่หนองบัวลำพูเจอศาลปู่หลุบนะครับเราก็อธิษฐานเราแบบคือพูดง่ายว่า
อ่าฮะ
ปู่ช่วยลูกด้วยแค่นั้นเลยฮะจำได้รถเราก็ชนหน้าผาเลย
คือรู้สึกตัวว่ากำลังจะประสบอุบัติเหตุ
ครับ ครับอุบัติเหตุแล้วปู่ช่วยลูกด้วยฮะเพราะเราสิบล้อสวนทางมา เราก็หักหลบรถเราเนี่ยชนหน้าผาแล้วครอบครัวเราอ่ะภรรยากับลูกเนี่ยเขาออกไปโรงพยาบาลแต่เขาไม่เอาผมไปเพราะเขาคิดว่าเราตายแล้ว
โอ้ครับ ครับ นิ่งเลย
ครับนิ่งเลยเพราะนิ้วขาดหมดนิ้วนี้ฮะขาดหมด
ครับครับ
ตานี่ก็หลุดออกมาเขาก็มาเจอเห็นนิ้วกระดิกได้เขาก็เลยบอกว่าเอาไปโรงพยาบาลสิบห้าวันเราฟื้นขึ้นมาเราก็นั่งคิดเกิดอะไรขึ้นทำไมเราคุยกับใครใครไม่คุยกับเรานะครับ
คือในช่วงนั้นที่
ครับ
ที่พี่อานนท์หลับอยู่
ครับ
พี่อานนท์ก็เห็นคนปกติเนี่ย
ครับผม
แต่ไปคุยกับเขาเขาไม่คุยด้วยเหมือนเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็นเราแต่เราเห็นเขา
เขาไม่เห็นเรา ครับ
เราก็เลยรู้ว่าโลกหลังความตาย
อืมสองครั้งแล้ว
เป็นยังไงคือพูดง่ายๆว่าวิญญาณยังเร่ร่อนอยู่หรือว่าถ้าเรามาศึกษาทางธรรมเหมือนกับว่าเราไม่ถึงคราวเคราะห์ที่จะต้องตายหลังจากนั้นมาปั๊บเราก็เริ่มมีจิตสังวรหรือมีเสียงกระซิบ